ครัวเรือนต้นแบบการน้อมนำแนวพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ตำบลสรอยอำเภอวังชิ้น จังหวัดแพร่
ครับ ผมสินชัย พุกจินดาครับ เป็นประธานเครือข่ายโอท็อปของอำเภอวังชิ้นครับ แล้วก็เป็นเจ้าของร้านหมอนไม้ไออุ่น ที่นี่จะมีโฮมสเตย์มีอ่าคาเฟ่ครับ มีร้านกาแฟเนาะแล้วก็มีเรื่องของอาหารนะครับ ที่เขาใจผักที่เขาปลูกเนี่ยครับ เป็นอ่าต้นหอมผักชี เป็นพริก เป็นกะเพราโหระพาอย่างผักแบบพื้นบ้านนี่เขาจะปลูกเอง แล้วก็ให้นักท่องเที่ยวหรือว่าท่านที่มาได้ได้ได้กินผักที่มีความสะอาดนะครับ แล้วก็ปลอดจากสารพิษ ใช่ รวมไปถึงคนในชุมชน แล้วก็เป็นอาจจะเป็นต้นแบบเล็กๆให้กับคนในชุมชนได้หันว่าการที่เขาใช้พืชผักสมุนไพรที่มีประโยชน์ที่จะทำด้วยด้วยความปลอดภัยแบบนี้จะแย่ให้สุขภาพของเขาดีจะได้แล้วก็มีการเผยแพร่องค์ความรู้ให้กับคนที่ได้เข้ามาอ่าในหมอนไม้ไออุ่นโฮมสเตย์นี่ตัวครับ จะมีการแนะนำว่าเขาปลูกจะใดแล้วก็มีการแบ่งปันเชื้อพันธุ์ต่างๆให้กับคนที่สนใจที่จะเอาไปปลูกต่อครับ จะเป็นแหล่งความมั่นคงทางอาหารให้กับตำบลสลอยนะครับ เพราะว่าเขามีการปลูกข้าวมีพืชพันธุ์ธัญญาหารที่อุดมสมบูรณ์มีทั้งข้าวโพด ตอนนี้ก็มีข้าวโพดตัวเนาะข้าวข้าวโพดหวานมีหลายพันธุ์ครับ แล้วก็ไอ้พืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆ ก็พยายามจะปลูกให้สลับกันได้ทั้งปี ครับสุดท้ายนี่ก็อยากเชิญชวนนะครับให้มาแอลมาสัมผัสบรรยากาศ แล้วก็มาชิมอาหารรสชาติดีๆ ที่หมอนไม้ไออุ่นนะครับ ที่นี่ก็จะอยู่ที่ตำบลสลอยอำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่ครับ